นะคะทุกคน อันนี้อึ่งคือเพื่อนบ้านเขาต้มมาขายนะคะ ซื้อมาจากตลาดนะคะเขาต้มสำเร็จต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าซื้อมาเองก็คือเอาไปปล่อยค่ะ อันนี้ซื้อที่เขาต้มสำเร็จมานะคะเขาต้มมาขายที่ตลาดนะคะ ก็เลยซื้อมาแซ่บแซ่บค่ะ แล้วเราก็มาปรุงใหม่นะคะ เราต้องการรสชาติแบบไหนเราก็เอามาปรุงใหม่นะคะ เราจากใส่ใบมะขามอ่อนอะไรเราก็ปรุงใหม่คือเขาต้มในตลาดเขาก็ไม่ได้ปรุงเครื่องให้เนาะเขาต้มเฉยๆ เอามาแล้วก็ต้มใหม่จ้าทุกคน แซ่บแซ่บค่ะเพื่อนๆมีแต่แม่ไข่แม่ไข่ค่ะ ไข่เต็มท้องทุกโตเลยจ้าช่วงนี้ก็น่าอึ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะ อืมอันนี้ก็ถ้าจะได้กินก็คือต้องเขาก็ต้มสำเร็จมานะคะ ถึงได้กิน ถ้าให้มาทำเองก็ไม่กล้าทำนะคะ นี่ค่ะต้มอึ่งค่ะต้มอึ่งต้มอึ่งแม่ไข่จ้าเพื่อนๆเนี่ย ไข่เต็มท้องทุกตัวเลยด้วยจ้ะเพื่อนๆอืมไข่เต็มท้องเลยจ้า เต็มท้องทุกโตทุกโตเลยค่ะเพื่อนๆนี่จ้าต้มอึ่งนะคะ ต้มอึ่งแม่ใคร เราก็จะมีตำแจ่วนะคะ มีแจ่วก็มีส้มผักนะคะ นี่จ้า มากินแซ่บๆนำกันเลยค่ะเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนต้มอึ่งแม่ไข่ ไข่เต็มท้องทุกตัวเลยนี่ค่ะ ตัวเล็กๆก็ไข่นะคะนี่เพื่อนๆเต็ม อืม แซ่บๆจ้ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเด้อสูตรน้ำแซ่บๆต้มใส่ใบมะขามอ่อนนะคะเพื่อนๆ ใบมะขามอ่อนยั่วๆเลยจ้ะ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ